โอเค ปรบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง เอามือกอดอก ก่อนจะไปเข้าเรื่องการหาร มีเพลงการหารมาให้ร้องและฟังไปพร้อมๆ กันนะคะ เดี๋ยวให้พวกเราปรบมือไปด้วยแล้วร้องตาม มันจะมีเนื้อเพลงอยู่บนจอ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วค่ะ โอเค โอเค ในเนื้อเพลงเขาบอกว่าอะไรบ้าง การหารคือการลบหรือการบวก การลบออกครั้งละเท่าเท่ากัน แต่การคูณที่เรียนไปเป็นการบวกขึ้นครั้งละเท่าเท่ากัน โอเค การหารคือการนำมาลบ เมื่อกี้ตัวอย่างเขาบอกว่าการหารมันคือส่วนกลับของการคูณ ในเพลงยกตัวอย่างอะไรนะ 2 คูณ 5 ได้ 10 แต่การหารถ้าเอา 2 ไปหาร 10 ได้ 5 อ่ะ สอดคล้องกันไหม สอดคล้องกัน อย่างยกตัวอย่างเช่น 2 คูณ 9 ได้ ได้ 18 แต่ถ้าเอา 2 ไปหาร 18 จะได้ เห็นไหม มันเป็นยังไงกัน มันสัมพันธ์กัน โอเค วันนี้เราขึ้นเรื่องใหม่แล้วเป็นเรื่องการหาร เดี๋ยววันนี้ขอทบทวนการหารที่เราเรียนมาในตอนป .3 ป .3 เรียนทั้งหารสั้นและหารยาวหรือยังคะ เรียนตัวหารหนึ่งหลักหรือสองหลัก หนึ่งหลักใช่ไหมโอเค โจทย์ต่อไปนี้คุณนิ่มขอตัวแทนหนึ่งคนใคร โอเค เมื่อกี้เพื่อนยกมือคนแรกคือเติร์ดนะ เติร์ดจะเป็นตัวแทนของเพื่อนมาทบทวนนะคะตอนป .3 เชิญค่ะเติร์ดแสดงวิธีทำโจทย์ข้อนี้ให้เพื่อนดูหน่อย หารยาวครับเขียนตรงนี้เลย เขียนตัวใหญ่ๆนะ เพื่อนจะได้เห็นด้วย ที่เหลือลองคิดไปตามนะว่าเติร์ดที่เติร์ดคิดถูกไหม ลบกันเหลือ โอเค ข้อนี้ตอบเท่าไหร่ โอเค อ่ะมัน delay นิดนึง เมื่อกี้ใครคิดเราได้เหมือนเติร์ดยกมือ เยี่ยมต่อไปข้อที่สอง ข้อที่สองทุกคนฟังโจทย์นะคะ เดี๋ยวใครคิดได้คนแรก โจทย์กำลังจะฉายบนหน้าจอ แต่มันจะ delay นิดนึง ไม่ใช่ข้อนี้นะ สาม สองข้อนี้ เอา หารยาวค่ะ ใครเสร็จแล้วเดี๋ยวมาแสดงวิธีคิดบนกระดาษ โอเค ทวนคำตอบ โอเค พูดคำตอบตัวเองให้เพื่อนฟังสิ
172,839
อ้าว ใครได้เท่านี้ยกมือ เอาปรบมือให้ตัวเอง โอเค การหารเมื่อกี้ง่ายไหม ใครถูกทั้งสองข้อเลยที่คิดไปเมื่อกี้ ยกมือ ว้าว โอเค เดี๋ยวมาทบทวนความเข้าใจ วันนี้จะให้เล่นเกมเป็นกลุ่ม เกมนี้มีชื่อว่าเกมอะไรอ่านพร้อมกัน เกมลูกเต๋าเจ้าปัญหา เรามาดูว่ากลุ่มไหนจะเจอลูกเต๋าที่มีปัญหาเยอะที่สุด มาดูกติกานะคะ เดี๋ยวจะให้แบ่งกลุ่ม กลุ่มละ 5 คน ซึ่งเราได้แบ่งโดยการสุ่มไปเรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้แต่ละกลุ่มแบ่งคนออกเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่ง สี่คน และอีกหนึ่งส่วนหนึ่งคน สี่คนนี้จะมาทอยลูกเต๋าเพื่อหาจำนวนที่เป็นตัวตั้ง ทั้งหมดหกตัว หกตัวคือหลักอะไร หลักแสน โอเค และตัวหารหนึ่งหลัก คนที่ทอยลูกเต๋าตัวหาร คนนั้นจะเป็นคนถือปากกาและเป็นคนคำนวณ โอเคไหมคะ แบ่งยังไงนะ สี่และหนึ่ง สี่คนทอยตัวตั้ง หนึ่งคนทอยตัวหาร จากนั้นให้หนึ่งคนที่ทอยตัวหาร แสดงวิธีคิดบนกระดาน แต่อีกสี่คนให้ยืนช่วยอยู่ตรงกลาง โอเคไหมคะ แล้วเราจะเริ่มจับเวลาตั้งแต่ทอยลูกเต๋า แล้วมาดูว่าในหกกลุ่ม กลุ่มไหนใช้เวลาน้อยที่สุด กลุ่มนั้นเป็นผู้ชนะ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว เดี๋ยวครูมิ้วจะทอยลูกเต๋าในการสุ่มว่ากลุ่มไหนจะได้มาเล่นเกมเป็นกลุ่มที่หนึ่ง ค่ะ กลุ่ม 0 ไม่มี อ้าว กลุ่ม 7 มีไหม ไม่มี เฮ้ย เจ็ด ไม่เอา ลูกมีแข่งกัน กลุ่มแรกคือกลุ่ม 4 กลุ่มที่ 4 เชิญค่ะ อ่ะ กลุ่มที่ 4 พร้อมหรือยัง สาม สอง เริ่ม
5 ครับ
ไปเขียนดิ อย่าช้านะ คอยรอเลย อ่ะ ปิ่นพลอย ปิ่นพลอย ไป เริ่มคิดที่เหลือ มานั่งตรงนี้ อ้าว ช่วยเพื่อนคิด นั่งลงแล้วช่วยเพื่อน เขียนข้างล่างนี่เลยลูก ข้างล่างที่หนูมีโจทย์เนี่ย อ่ะ โอเค อ่ะ ไป ถูกไหม ช่วยเพื่อนดูด้วยนะ ถ้าเสร็จแล้ววิ่งตัวนี้เพื่อนเคาะกระดิ่งนะ ถ้าคิดว่าถูกต้องแล้วอะ เช็คคำตอบก่อนเคาะนะ เช็คคำตอบก่อน โอเค กลุ่มที่ 1 ใช้เวลาไป อยากรู้เวลายัง กลุ่ม 4 กลุ่ม 4 ใช้เวลาไป 2 นาที 25 วิ เยอะไหม ไม่เยอะนะ โอเค อ่ะ ปรบมือให้ตัวเอง กลุ่มต่อไปคือกลุ่มที่ กลุ่ม 2 โอเค ปรบมือห้าครั้ง โอเค เราได้ออกมาแล้ว ทั้ง 6 กลุ่มทำมาถูกทั้งหมด ปรบมือให้ตัวเองค่ะ แต่มีหนึ่งกลุ่มที่ทำเวลาได้ดีที่สุด กลุ่มนั้นคือกลุ่มที่ 4 เอาเชิญสมาชิกกลุ่ม 4 ยื่น ใช้เวลาไปแค่ 2 นาที 25 วินาที อ่ะเดี๋ยวมอบของรางวัลให้เพื่อนเล็กๆน้อยๆ มีไหนอีกอะ สี่คนเหรอ ไม่ใช่ห้าเหรอ อ่ะโอเค อ่ะนั่งลงเลย อ่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะมาทบทวนความเข้าใจในการทำใบงาน อ่ะใบงาน Minecraft นะคะ มีทั้งหมด 2 ข้อ เรายังไม่มีโจทย์ให้ เดี๋ยวจะใช้ลูกเกมลูกเต๋าเจ้าปัญหานี่แหละ ในการกำหนดโจทย์ของเราโอเคไหม เดี๋ยวเริ่มลูกเต๋าจากตรงนี้ และตรงนี้ ครูนิ้มจะเปิดเพลงไปเรื่อยๆ เพลงหยุดที่ไหนคนนั้นทอยโอเคไหม ช่วยกันคิดโจทย์ทั้งหมดกี่ข้อ สองข้อ ขอตัวเลขตัวตั้งเป็น 6 หลักตัวหารเป็น 1 หลักเหมือนเดิมพร้อมยัง อ่ะเตรียมลูกเต๋าตั้งท่ารอ
การหาร
ไปต่อเลย
หารหารหารหนูรู้การหารหรือไม่ตัวหารแล้วตอบด้วยไทยกำหนดตัวตั้งอย่างไวกำหนดตัวตั้งอย่างไวจำนวนนักลบ
อ่ะไปเลยด่วนเลยแล้วบอกจำนวน ต่อไปส่งต่อ
ได้การหารเอ่ยหาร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 กันไม่ยากเท่าไรส่วนตอบของ
ไปเลย
นั่นไง2 คูณ 5
ไปเลย
แปดครับ
ฮะ
แปด
แปด
เร็ว คูณ 5 250ได้ หารหารหารหนูรู้การหารหรือไม่ตัวหารแล้วตอบด้วยไทยกำหนดตัวตั้งอย่างไวกำหนดตัวตั้งอย่างไวจำนวนนักลบได้การหารเอ่ยหารหาร
อ้าวนวลไปเลย
หกครับ
พอได้ไหน
ศูนย์ครับ
อ่ะต่อไปเลย
หารหารกันไม่ยากเท่าไรส่วนตอบของนั่นไง
ไปเลยเร็วไปเลยลูกสอง แปดต่อไป
คูณ 5 2 คูณ 5 250
อ่ะ ต่อไปตอนนี้ได้ ตัวตั้งแล้วนะ เหลือตัวหารอีกหนึ่งครั้งรอบสุดท้าย
ได้ห้า
ข้อ ฮะ 5 6 6ได้แล้วส่งบนกระดานอ่ะส่งรายงาน อ่ะสองข้อเสร็จยังคะ เมื่อกี้เพื่อนมาเฉลยแล้วบนกระดานข้อที่1ตอบ 101,117ใครถูกยกมือ ว้าว และข้อที่2ตอบ104,475ถูกไหม ปรบมือให้ตัวเอง2ครั้ง ปรบมือให้ตัวเอง2ครั้ง โอเคเอามือกระดก เดี๋ยวขอทบทวนบทเรียนนิดนึง การหารต้องเริ่มหารยังไงก่อน หารจากหลักซ้ายมือหรือตัวหน้าก่อนถูกต้องไหมคะ การหารคือการนำมาลบหรือนำมาบวก ดังนั้นสิ่งการหารที่เราต้องมีคือการท่องอะไร เห็นไหมเชื่อมโยงกับการคูณไหม ใช่ไหมคะ จากนั้นพอเราหารเสร็จทั้งหมดแล้วเราต้องทบทวนด้วยการตอบเป็นตัวเลขตายตัวกันนะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนระบายสี แล้วตัดแล้วนำมาส่งไปค่ะ โอเคไหมคะ หัวหน้าห้องบอกฉัน